นะฮะว่าแรงขุดของ cmp เจ็ดสิบ นะครับสำหรับ แปด ใบเนี่ยเทียบกับ 3070 เป็นยังไงนะครับ นี่นะฮะนี่คือแรงขุดของ cmp เจ็ดสิบ นะครับ บอกเลยว่าร้านเรานะครับ overclock ให้แบบจัดเต็มนะฮะเพื่อให้ได้แรงขุดสูงสุดเท่านี้นะครับ cmp เจ็ดสิบ แปด ใบนะครับ แรงขุดอยู่ที่ หกร้อยสิบ เอ็ม เอช ต่อวินาทีนะฮะนี่นะครับคือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับ รายได้น่าอยู่ประมาณสัก สี่หมื่นห้าพัน ประมาณเนี้ยนะฮะคร่าวๆกลมๆนะครับ ก็ลองไปคำนวณดูอีกทีหนึ่งแล้วอันนี้ฮะ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ เป็นตัวเก่านะครับ ก็คือก่อนที่ cmp เจ็ดสิบ จะออกมานะครับ เป็นการ์ดจอที่ใช้เล่นเกมนะครับ เห็นไหมครับ ความแตกต่างมันก็จะมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ พอร์ตที่เป็น Display Port อะไรแบบนี้นะฮะ แต่ว่ามาดูแรงขุดของ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ นี่ มาดูแรงขุดกันนะครับ เห็นไหมฮะว่าแรงขุดของ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ อยู่ไหนวะ แรงขุด นี่โอเคมาแล้วนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ เอ็ม เอช ต่อวินาทีนะครับ แตกต่างกับเจ้า cmp เจ็ดสิบ อยู่ประมาณร้อยกว่านะฮะ ก็ลองไปเทียบกันดูแล้วกันนะครับ ว่าความคุ้มของคุณที่คุณอยากได้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจนะครับ iMakeRig ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ LINE ID at iMakeRig นะครับ นี่อันนี้ cmp เจ็ดสิบ นะครับ พระเอกของเรา คือที่เราโปรโมทอันนี้เนี่ย เพราะว่ามันดีกว่าจริงๆนะครับ คือมันทำให้การขุดมันได้เยอะขึ้น แล้วก็คืนทุนเร็วขึ้นนั่นเอง นี่นะครับ ตรงด้านขวาที่เราปิดไว้เนี่ยมันคือความลับทางราชการของเรานะฮะ ก็คือสูตรการ overclock นะครับ เพื่อให้ได้แรงขุดที่สูงสุดของการ์ดจอแต่ละใบนะฮะ แล้วก็ความร้อนที่พอดีพอเหมาะเพื่อความนิ่งด้วยนะครับ